สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ไปตัวโยมไป ขึ้นบกครับพี่น้องมื้อนี้ขึ้นบก ลงน้ำหนาวพี่น้อง เอาไว้ให้มันห่อนจังหน่อยก่อน ไปล่องเหยาะๆเบิ่งแล้ว มื้อนี้ขึ้นบกก่อน มากับพรานเต่าครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพระเอกเต่าเฮา
สวัสดีครับ
มารอยิงปลาคือเก่าแล้วพี่น้องแต่ว่า บ่แดดคือเก่าสามมือแล้วฝนตกสองมือมือนี่เป็นมือที่สามบ่ทันได้ตกดอกมือนี่
ขี่ฟ้าเต็ม
คืม คืมครับคืมเนี่ย มาฮอดไม้แล้วครับนี่เพิ่นจอดรถเล่นอยู่นี่ ว่าสิเล่นเฮียน้อยตัวตัว อ่า <laughs> น้ำบกหลายหลายพี่น้องเลย
ยังขามได้ครับ
เอาครับพี่น้อง มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งคือสองท่านนี่แหละ เพิ่นคอมเมนต์เมื่อวานสอนวิธีเก็บเสียกเนี่ยพ่อใหญ่ท่านว่า เดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งเลยครับ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งจักเที่ยเพราะว่ามีแต่ ถ่ายเอาไปแต่ตอน ทำงานเลย ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเที่ย นี่ครับกระบอกเสียก นี่แหละเสียกเดี๋ยวต้องเก็บให้เลี่ยงกันพี่น้องต้องเลี่ยงกันเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับเนี่ย สำหรับ มือใหม่เด้อพี่น้องมือใหม่มือเก่าเพิ่นฮู้แล้วล่ะ นี่ครับเลี่ยงกันแบบนี้ครับ มันสิเลี่ยงกันบักอย่างดีเลยนี่ เราต้องพันมานี่นี่นี่พันเอาเดี๋ยวเอาสายเบิ่งพันออกมาพันออกมาห้ามไม่ขี้กันเด้อพี่น้อง แล้วก็หูดเข้ามา ห้ามขี้กันครับ ผู้เพิ่นชำนาญแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเร็วกว่าขนาดเด้ ปั๊บ หูดปั๊บเข้ามาเลยนี่ เลี่ยงกันไปเรื่อยๆเลยพี่น้องจนเบิดเสียแล้วครับเนี่ย ง่ายๆพี่น้อง บ่ยากหรอกครับ ห้ามให้ขี้กันเป็นเด็ดขาด เนี่ย สิเลี่ยงเข้ามาเนี่ยบ่มีขี้ครับนี่ เลี่ยงกันออกไปจนจนสุดเสียครับ บ่ให้มันขี้กัน ง่ายๆพี่น้อง ถ้าเขาเฮ็ดไอ้ชิ้นแล้วเนี่ย มันสิเร็วสิเฮ็ดได้เร็ว ตอนเฮ็ดใหม่ๆก็ซ่าๆดอกครับ หัดเฮ็ดใหม่ๆนะ <laughs> บ่เร็วดอก เพราะว่าเฮาคอยเฮ็ด ถ้าคิดแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บเข้าเดียวเท่านั้น ห้ามพันคีกันเป็นเด็ดขาด ข้อนี้ย้ำ ถ้าพันคีกันนี่มันสิ ทกลูกพี่น้องช่วงมันคีกันน่ะนะ เวลาลูกดอกแล่นไปตรงๆวิวไปพอหอดหม่องคีกันปั๊บทกปั๊บเป๋ทันทีลูกดอก ไปแบบขวงลางาง บัดที่นี่ ลงน้ำตาม <laughs> ปันทิมงาใหม่ลงน้ำแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นซั่น ถ้าเชือกพันทับกันนะ เอาออกครับถ้ามันพันทับกัน พยายามเฮ็ดใหญ่มันทับกัน ตอนเวลาออกมันก็สิออกแบบที่ว่าคล่องตัว อ้าวมันคือโดนบดเลย <laughs> พันจนเบิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย บัดที่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตอนมันออกครับมันสิออกแบบที่ว่า ไอ้เนี่ยเลี้ยงคล่องโตครับบัดนี้เนี่ยห้ามให้มันขี้กันครับนี่ บ่มีขี้ครับเวลามันออกเบิ้งเด้อพี่น้อง มันสิออกเรื่อยๆเลยครับนี่ นั่นครับ มันสิเฮ็ดให้ลูกดอกไปคล่องโตครับนี่ ชัดเจนบ่
ชัดเจน
นี่ครับฮอดปลาแล้วล่ะปลานี่บ่ออกเบิดปลานี่ดอก <laughs> นี่ครับสิออกคล่องโตปั๊บนี่ลูกดอกสิไปบักเที่ยงริ้วเลย มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง ง่ายๆครับ ไปหัดลองเบิ่งเด้อเดี๋ยวให้เฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวมันก็เร็วเองครับนี่ ซ้ำนี่ครับ มาพี่น้องบัดเข้าไม้กันครับ ไม้นี่ลองเบิ่งครับ แต่ว่าเหลี่ยมเป็นตะไน อาศัยแว่นตาครับ ถ้าบ่ใส่แว่นตานี่เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น มันเหลี่ยมแห้ง บ่แดดเนาะ น้ำตื้นๆครับแต่ว่าหม่องนี้สิเป็นไม้ครับนี่ นี่สิมีไม้ โอ้เหลี่ยมครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ ปลาก็มาเล่นตื้นๆอยู่พูด คลองน้ำอยู่ฝั่งทางนั้น มีหอดขี้กระเตอะ เหลียว เหลี่ยมพอแห้งแล้วยังขี้กระเตอะพร้อม พันเต่าเข้าไปทางในพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปอยู่ นั่งเบิ่งหม้องนี้ก่อน สักแงกดิ ของหมด ของแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปเอาก่อน ของตัวครับพี่ อืมต้นไม้ยาลาบตัวนี้ โอ้โหต้นใหญ่เสีย เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น หนามครับพี่น้องหนาม หนามไม้ยาลาบนี่มันคักขนาดนี้นี่ ตัวนี้ลูกเหยียบได้ปะ ใส่สวยๆอยู่พี่น้องเลย ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ยตัวจะไปคนลง ของไปยังไง โอ้มันจะได้ลงน้ำติพี่น้อง โอ้ ใส่เวลาก่อนเด้อ ยันหลุดไหม มันของหน้าไม่นี่ ฮะ ลงก็ลงแล้ววะ ของอย่างนี้ได้จังไหม ติดต่อครับ ขึ้นเทิงซะตลอด โอ้ตกตกลงน้ำจะได้พี่น้องเอ้ย แต่ละคน คือเดี๋ยวเห็นอยู่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ปลาคอตัวนี้ นั่งแป๊บเดียวพี่น้องเลย <laughs> จึงได้จึงว่า มาเลยเหรอนี่ไหม เดี๋ยวสั่งให้เบิ่งครับ ปลาคอ หอยเรียบร้อย โธ่ ปลดกล่องออกมาก่อน โลแปด โลเก้าพี่น้อง โลเก้าครับ ฮะเตรียมนึงแล้วครับ เดี๋ยวขอหอยไว้ก่อน เอาไม้ต่อเลยพี่น้องบ่แตกนะ กิโลเก่าพี่น้อง มาพี่น้อง มาลุ้นต่อ ไม้แตกบ่ หาใบไม้มาบังอีกหน่อยหนึ่ง ส่งคือยังป่ามสิเห็นคน บ่รู้ว่าจะเห็นตัวปลาอยู่ในกล่องช็อตยิงเมื่อกี้นี่ ปลาคอมานำ ก็เป็นขี้กระเตอป่ะพี่น้องเลย ทั้งเหลี่ยมทั้งขี้กระเตอ เข้ากันมับ เอา มาแล้วบาดพี่น้องเอ้ยพันเตาเขาไปทางไหนได้จักตัวตัวหนึ่งปะโถ
โตนึงครับ ใส่งาม
ปาดมีหัววาบตัวนี้
ยิงได้บ่หันเร็วยางมาเลย
ยิงอยู่ไสล่ะ
ยิงอยู่เฟยครับ
โอ้บ้านได้ตายเลยตัวนี้ ยิงอยู่ไส
ยิงอยู่เฟย
ทั้งพุ่นอ่ะ
อ่าทั้งหมดข้างใน
โอ้ใส่งามๆอยู่พี่น้อง
ใส่สวย
ได้แต้มหนึ่ง
เจ็ด ได้แต้มหนึ่ง
สิไปนั่งไหนบ่แถวนี้ละ
นั่งแถวนี้นะ
คิดว่า
ใกล้กันนี่ละ
แถวนี้ละพี่น้อง เหลี่ยมแห้งคักพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะผ้าง่ายมองแล้วครับพี่น้อง ได้ยิงทีเดียวนะเดี๋ยว เห็นอีกอยู่แต่ว่าบ่ได้ยิง เหลี่ยมคักพี่น้องเอ้ย ไป ง่ายมองง่ายมอง ฟ้าก็จะมันโอ้ เอาเปรียบกันพูดฟ้ากันเลย ธรรมชาติเป็นสีละพี่น้องเอ้ย เอา ลูกกองจองขึ้นกำลังสีใหญ่มองพี่น้องพานเตายิ่งจบพะนะใส่ <laughs> โอ้โหยิ่งไปยังไง โอ้ ว่ามันปลาคอ ดึกเร็วเป็นปลาดู ปลาดูน้อยอ่ะ โอ้โห โอ้กำลัง บ้านในลงยางอยู่ใหญ่มอง
โอ้ บักเขือพี่น้องบักเขือ
โอ้ย โอ้ โอ้ย
เขาแก้มเลย
แต่มันประคอมมันเป็นไข่อยู่ วานปลาช่อน
ปลาดูหน่อยซ้ำมันมืดแล้วเหลี่ยมตา
โอ้ หาหมองนั่งไหมพี่น้องนั่งแถวนี้แหละ ต้องเบิ่งหมองกันมันเหลี่ยมแห้ง ตามีอยู่แต่ว่าเหลี่ยมครับใส่อะไรนี่ใส่ยึดขอนเนี่ย
มีไต่ใบนี่ไต่ใบบัว
อืม
มีไต่ใบบัว
บัวแดงๆหน่อยๆ โอ้
มันเหลี่ยมตา
ว้าว
วานประคอ
วานประคอพี่น้องเอ้ยยิ่งประโดหน่อย
เออ ตายตาย
โอ้ยยัง
ปิ้งปิ้งคือเอา
ได้เต็มขึ้นก่อน โอ้เหลี่ยมครับพี่น้อง กลับขึ้นไปของกันบ่ เอาครับพี่น้อง ว่าจะไปยิงอีกบ่ไปยิงหรอกครับ ผ่านเตาก็จะไปหางัว <laughs> ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อู้ สองแต้มบักคือบักใหญ่เลยครับ
ผ่านเตาได้สองตัวครับ
วันปลาคอ
วานประคอดึกปาน ลูกปลา
ปลาโด
ลูกปลาโดพี่น้อง ไปโอมได้ตัวเดียวครับ โลกเก่านะพี่น้องเอ้ยว่ามันจิตตัวน้อยๆจนว่าแข็งแข็งแง่เบิด ปลาคอ เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ที่เอาซ้ำนี่แหละครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพอกันไหม สีมาไม่อยู่พี่น้องมันอากาศมันบดีผลเนาะพันเรา
มันคึมคึมยังไงบุ
คึมปัดมือเจ้ายังเหลี่ยมกับเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยตะนายสั่น ไปครับพอกันไหมคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเข้าบ้าน